สวัสดีวันจันทร์ครับผมวันนี้ข้อความเพจก็ใจเย็นๆนิดนะครับหน้าร้านยาวมากครับเดี๋ยวเรามาส่งกันทีละคันครับอันนี้ก็ วีออสครับผมเริ่มเลยคันนี้แพ็คคู่ครับ ชุดนี้บอกเลยว่าจบอยู่ที่ 19,500 โอ้ใครว่าแพงก็เลื่อนผ่านครับแต่สำหรับว่าใครอยากดูของเทพๆดีๆก็ มาชมมาได้เลยครับตัวนี้นะครับเป็น วีออส ตัวแรกเลยนะครับ วีออส Gen 1นะครับตัวสูตรปี 03 นะครับผม เริ่มเลยก็มีตัวพุทสตาร์ทนะครับผม1ชุด อันนี้ก็คือล็อกผ่านรีโมทหรือระบบเดินเข้าใกล้ออกห่างก็สามารถใช้งานได้ครับแล้วก็ตัวนี้ก็มีฟังก์ชันนะครับตัว สตาร์ทผ่านรีโมทนะครับผม ตัวนี้ก็อยู่ราคาติดในวีออสตัวนี้อยู่ 4,500 บาทนะครับผมพร้อมติดตั้งนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานอันนี้ก็คือสตาร์ทผ่านรีโมทนะครับผมแต่รถก็ยังล็อกอยู่นะครับ มาดูนะครับรถล็อกอยู่นะ รถล็อกอยู่นะครับแต่เครื่องติดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ถ้าเราไม่สตาร์ทเครื่องครับเราก็สามารถสั่งดับได้เหมือนเดิมนะครับผมก็จากปุ่มเดิมนะครับ นี่คือสั่งดับจากรีโมทตอนนี้เครื่องดับแล้วครับเดี๋ยวลองให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นกุญแจตรงรุ่น รูปกุญแจตรงรุ่นของ Toyota เลยนะครับผม ตัวนี้ก็ 4,500 บาทพร้อมติดตั้งนะครับ ตอนนี้เครื่องติดแล้วนะครับรถยังล็อกอยู่เหมือนเดิมนะครับเมื่อกี้เราล็อกที่รีโมทนะครับเวลาเดินออกห่างมันก็จะ เวลาเราเดินเข้าใกล้มันจะไม่ปลดล็อกนะครับเราก็ต้องปลดล็อก จากตัวนี้ แล้วก็ใต้รถก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม สมมติว่าเข้ามาเราอย่าเบรก แล้วก็มาลองตัวฟังก์ชันตัว ในรถบ้างนะครับ ตรงนี้กดหนึ่งทีนะครับเครื่องเสียงติดไฟหน้าปัดไม่ติดกดหนึ่งทีนะครับติด แล้วก็รถไม่สตาร์ทนะครับ แล้วก็ถ้าจะสตาร์ทเลยให้เหยียบเบรกนะครับแล้วก็กดสตาร์ท ตัวนี้ก็จบไปครับผมอยู่ที่ ตัวนี้จบไปอยู่ที่ 4,500 บาทนะครับผม เวลาดับเราก็ต้องเหยียบเบรกนะครับผม ต่อมาครับก็มาต่อกันที่ตัวจอแอนดรอยครับผม คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นตัวท็อปสุดของเราเลยครับตัวนี้ราคาอยู่ 15,000 บาทปัดโตแม่งแพงครับวะเดี๋ยวเรามาดูครับว่าทำไมมันแพงกว่าชาวบ้านเขาครับเริ่มต้นจากภายนอกครับตัวนี้จะเป็น built-in นะครับขนาด9นิ้วนี้เป็นของเดิมครับก็คือยกออกอย่างนี้เลยยกชุดใหม่ใส่นะครับตัวนี้จะเป็นตัว ตัวแรม4ครับ ROM 64นะครับผมรองรับซิม 4G นะครับผมแล้วก็ CPU Core 8นะครับผมตูดยาวยี่ห้อ AS นะครับผมตัวนี้ AS ก็จะมีสาย USB ให้ทั้งหมด3ชุดนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองรับเมมรองรับซิมการ์ดนะครับก็คือใส่ซิมการ์ดได้ตัว 4G นะครับผมก็คือใส่ซิมก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับผมตัวนี้ตัวท็อปสุดของเราเลยครับ 15,000 บาทนะครับตัวนี้สองอย่างก็คือจบที่ 19,500 บาทครับสำหรับคู่นี้เดี๋ยวเรามาดูครับว่าทำไมมันแพงขนาดนี้ครับดูนะครับนี่รถดับเครื่องนานแล้วนะครับผมดับเครื่องนานแล้วนี่ของเก่าเดี๋ยวเรา สตาร์ทเครื่องครับ เหยียบเบรก ดูครับ ดูครับ ติดเลยนะครับผม ติดเลยนะครับขึ้นมาติดเลยสามารถเล่นได้เลยหรือถ้าใส่ซิมอยู่ครับลูกค้าสามารถใช้งานได้เลยครับไม่ต้องเชื่อมอินเทอร์เน็ตอะไรเลยแต่อันนี้นะครับดูความแรงครับนี่ผมอยู่เกือบสุดอู่นะครับผมแล้วดูเราเตอร์ถ้าใครดูรีวิวอยู่นะครับ นี่ใช้เน็ตบ้านอยู่นะครับดูรีวิวหลายๆหลายๆตัวอยู่นะครับถ้าอยู่ตรงเนี้ยรุ่นอื่นนะครับไม่สามารถรับเน็ตได้นะครับเพราะว่ามันไกลมาก แต่ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับเป็นแรม4 ROM 64นะครับผม 4G นะครับ CPU Core 8 ตัวนี้ 15,000 บาท หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับผม นี่สวยงามครับอันนี้ติดตั้งลงใน วีออส ตอนแรกแล้วลูกค้าบอกว่าเอาตัวสุดเลยพี่ นี่ครับ ก็ลงมี DSP นะครับผมตัวนี้ไม่ต้องกลัวมี DSP แน่นอน ปรับย่านเสียงได้อะไรได้ครับเล่น2หน้าจอก็ง่ายครับดูการสัมผัสความเร็วครับ ของตัวแรม4นะครับ ลองดูเข้า YouTube ครับอันนี้มันเชื่อมต่อ Wi-Fi ไปแล้วขนาดว่าอยู่ไกลมากนะครับ ไกลจนนู่นอะเราเตอร์ผมอยู่นู่นอะ นี่ถ้าลองเชื่อมเน็ตมือถือดูนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนเน็ต มาแล้วครับ นี่ก็คิวติดตั้งหน้าร้านตอนนี้ยาวมากครับประมาณ3-4 คันข้อความเพจไม่ได้ตอบเลยครับตอนนี้ขอโทษด้วยครับผมเดี๋ยวผมจะเร่งให้นะครับนี่ก็คันข้างๆก็ Fortuner นี่ก็ AS เหมือนกันครับตัวนี้เป็นแรม2 คอ8นะครับตัวนี้อยู่ 9,000 นะครับ แต่ตัว 4,500 ตัว 1,900 ก็ของเข้ามาแล้วนะครับก็ทยอยสั่งกันได้เลยนะครับ ดูครับดูการเปลี่ยนเพลงดูลูกเล่น การเล่น2จอครับเล่นง่ายมากครับกดแค่นี้ เล่น2จอนะครับ เล่น2จอไหมครับเล่น2จอง่ายมากครับกดแค่ตรงนี้นะครับกดแช่ไว้ เปลี่ยนหน้าจอเดียวเล่น2หน้าจอ ง่ายมากครับจะไม่เหมือนกับตัวทั่วไปนะตัวทั่วไปจะต้องจิ้มแล้วก็ลากนะครับนี่เป็นความสามารถของตัวจอ AS นะครับผม มีแค่ไม่บางตัวมีแค่บางตัวครับที่เล่นแบบนี้ได้นะครับผม หน้าจอก็เป็นกระจก IPS นะครับผม Full HD วันนี้ก็ออกไปประมาณ4ตัว5ตัวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สวยงาม ก็ให้ดูคร่าวๆครับประมาณนี้ครับผมตัวนี้ แรม4 ROM 64นะครับ CPU Core 8นะครับตัวท็อปสุดเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาต่อจบกันที่ตัวพุทสตาร์อีกรอบหนึ่งครับเช็คระบบเดินออกห่างนะครับผม เดี๋ยวไปดูคิวรถหน้าร้านหน่อย ยาวเอียดยาวเหยียดนะครับ ดับเครื่องก่อน ต่อมาก็มา test ระบบเดินออกห่างนะครับผมนี้ก็เดินถือรีโมทออกมานอกรถนะครับ เม เปิดประตูให้หน่อยดิ รถล็อกแล้วนะครับผมแล้วเดินระบบเข้าใกล้ เปิด โอเคครับนี่ก็ส่งอีกหนึ่งคันครับผม สตาร์ทรถดู โอเคครับส่งอีกหนึ่งคันครับสำหรับ ตัวนี้นะครับระบบพุชสตาร์ทนะครับผมใน Toyota วีออส แล้วก็ จอ Android ครับผมตัวนี้ สวยงาม จอนะครับสตาร์ทแล้วติดเลย เปลี่ยนสียัง